ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ ดอกหอมผัดตับ ครับ มาเตรียมกระทะกันก่อน กระทะน้ำมันร้อน เจียวกระเทียมครับ ผัดกระเทียม ให้เหลืองพร้อมกับตับนะครับ เพื่อจะได้กลบกลิ่นตับ สำหรับคนที่ไม่ชอบกินตับนะครับ แต่ชอบกินตับ พอผัด พอเราสังเกตดูที่ตับเริ่มตึงๆนะครับ เราก็ใส่ดอกหอมไปพร้อมปรุงรส น้ำปลา น้ำมันหอย ผงวิเศษ ตัดน้ำตาลนิดนึงนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน อันนี้ต้องใช้ความเร็วนะครับ เพราะว่าถ้ามัวแต่ผัดอ้อยๆอีดอกหอมเราจะเหี่ยวมากเลย ผัดพอเสร็จแล้ว เตรียมจานไว้ได้เลยครับ เอ้า ลืมทีเด็ด พริกไทยครับ พริกไทยป่น เพิ่มความหอม และความเผ็ดร้อนในปากสักนิดนึง ตักใส่จาน สีสัน น่ากินอยู่นะเนี่ย แจ๋ว แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วน่ากินอยู่นะ น้ำมันหอม แจ๋วครับ สำหรับเมนูนี้ทำไม่ยากง่าย แต่ต้องทำให้ไวๆ เดี๋ยวดอกหอมมันจะเหี่ยวนะครับ พร้อมเสิร์ฟข้าวร้อนๆ รออยู่